ขอบคุณอาจารย์ครับ
โอเคได้กราบเลยนะโอเคมา
เช็ค
เช็คนะเอามานั่งขัดสมาธิเด้อนะทำงานข้าราชการกันเหรอ
เป็นหมอฟันครับอาจารย์
หมอฟันโอ้โหทันตแพทย์เลย
ไม่ไร
ชิบหายแล้วหมอฟันด้วย ทันตแพทย์เอามากูจะล่อหมอฟันแล้วมึงกูจะฟันหมอแล้วเนี่ย โอเคหลับตาหลับตานะ อยู่เวียงจันทน์เนาะ ห้ามลืม
ใช่อาจารย์
เวสะหุสะเวสะหุสะออกมาเวสะหุสะออกมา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 ออกไปผิวมาเวสะหุสะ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 ออกมาเวสะหุสะเวสะหุสะอนิจจาอนิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีก็เลยอะไรยันโตเวสะหุสะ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 สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักไปสักขะทาวุฒัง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 เวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์พัดพาเอาพยามนของกูให้ไปถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายไอ้มันอ่อนยังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถาของกูได้เวสะหุสะสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังโอมพระพายเลยพัดพาเอาพยามนไป ไป สักขะทาวุฒัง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 ไป ลบไปก็ในผู้ผีปีศาจลายสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังไปกับลาวไปลาวสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังออกไปสักขะทาไป ออกไปออกสักขะทาวุฒังหลุดไปสักขะทาวุฒังสักขะทาออกไปซะที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัสสักขะทาวุฒัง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 ไปสักขะทาวุฒังหลุดไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังโอมพระพายนะพัดพาเอาสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังออกไปสักขะทาวุฒัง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 ไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปสักขะทาวุฒังให้ตายไปเลยสักเอาอันนี้สักขะทาวุฒังไป ออกไปสักไป ไป ไป ย ไปซะไป หลุดไปซะหลุดไปผีไปไป เฮ้ย ไปออกไป หลุดไป โอ้ยไปซะไป ไปซะไอ้ผีไอ้ห่า โอ้ย โอ้ยหลุดไป ไป เฮ้ย ไปซะ เฮ้ย ออกไป ร้องแต๋วแตกเลยมึงไป
เอาให้แตกเลยนะคะ
เหรอไป ออกไปเจ็บหลายใช่ไหมกูก็เมื่อยหลายเหมือนกัน เฮ้ย ออกไอ้ผี หลุดไปผีเอ๋ย โอ้ยออกไป ไปซะมึง โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยมึงไอ้เหี้ยแต๋วออกเลยมึงไป ไป ออกไปหลุดไปซะอีหอกหัก ไป ไป หลุดไป หลุดไปซะไอ้ผี ไป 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 ออกจากร่างเขาไปซะ เฮ้ย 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 ไป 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 ไปเลย ไป ไป โอ้ย เฮ้ย ไป ไป ไปแล้วไป ไป ไปแล้ว อืม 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 หลุดไปหมด ที่ฝังอยู่ในกายนะ ไป ไป อืม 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 เอ้ยไป ไปซะ เออ
โอ้เหมือนไฟซอดเลย
เฮ้ย ซัดแน่ไป โอ้ย
เดี๋ยวตายแล้ว
ตายแน่มึงตายแล้วมึงตายแล้ว มึงเดทแล้ว ไอ้ เออ ที่อื่นกูไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุด ไอ้ โอ้โหร้องก็แต๋วออกเลยมึง
เอ้ย ไม่ไหวแล้ว
เอาละกูได้ฟันหมอแล้วเนี่ย ถึง ไป เอ้ย ค่อยๆปล่อยครับ โอ้ยน่าสงสารเหลือเกินกูแต๋วออกเลยกูไอ้ห่าเอ้ย ร้องก็แต๋วออกเลย ว่าไงหมอ เอาตายห่าแล้วไอ้หมอฟันทันตแพทย์ด้วยเนาะ ตายห่าแล้วไปโดนที่ไหนมาวะเนี่ย
โอ้โหเลยพี่
ไม่รู้เลย
แต่ว่าอยู่ฝั่งเรามีคนมีอาจารย์เลยคุณใส่แบบอาจารย์ไสยศาสตร์บอกว่ามีผู้สาวเก่าอย่างไปทำใส่
โอ้ โอ้
เคยแก้มาหลายครั้งเลยแต่แบบบุตกเนี่ย
โอ้อ๋อ
ไปอยู่ที่เชียงขวางไปหาหมอไปทั่วเลย
เหรอ ว่าแล้วทำไม
เพราะว่าผมติดตามอาจารย์มานาน
แล้วนี่มาเมืองไทยมาทำธุระหรือว่าไงหรือมาตั้งใจมานี่เลยโอ้โห
ตั้งใจมาหาอาจารย์เลย ผมติดตามอาจารย์มานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิดเราอยากมาหาอาจารย์แต่บูมีโอกาสเลยที่ผมทักอาจารย์นะ
อ๋อได้
แค่นั้น
เวียงจันทน์เนาะอยู่แถวไหนอยู่ใกล้ๆไหน
ไม่ละ แถว ใกล้เวียงจันทน์แถวสวนมอนนะพี่ ข้ามสะพานไปนิดนึง
อ๋อ เราผม
ผมติดตามพี่อาจารย์มานานเลย
ก็เพิ่งไปลาวมาเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เดือนไหนวะ
ผมดูอยู่ไงล่ะ
จะไปเที่ยวอยู่ เดือนไหนนะ ผมไปเดือนที่แล้วก่อน นี่มันเดือนอะไรอ๋อเพิ่งไปเดือนที่แล้วโอเคอ่านนะโม
บุ้งว่าเป็นอย่างบ่อาจารย์ที่ว่าแบบ ทำให้ผมแบบสิแต่งงานแล้วบ่ได้แต่งอย่างครั้งนั้นนะมันมีอย่างจะให้อาจารย์ช่วยเช็คให้แบบ
อ๋อ อ๋อคือ
คือครั้งที่แล้วก็ต้องเอาแหวนไปขอแต่งงานแล้วเดี๋ยว คือมันเรื่องมันพังทุกอย่างเลยแบบบ่ได้แต่งเลย
อ๋อแสดงว่าผีในตัวมันคงจะแบบนะรักเราหรือเปล่า
ที่ว่าแบบเพิ่นเคยบอกว่าเป็นแบบเมียเก่าเมียหลังที่แบบ
เนาะ
น้ำจับจองล้างจองผ่านอย่างนี้
โอ้อันนี้ยังไงก็ต้องมาเช็คนะก็ต้องมาดูว่ามันออกไปจริงออกไม่จริงนะรู้ป่ะ
โดย
วันนี้มันครั้งแรกไง
ก็จะแต่งงานแบบ2-3 ครั้งกับบ่ได้แต่งเลยพี่
อายุเท่าไหร่แล้วตอนปีนี้
33
33โอ้ 33อายุยังน้อยอยู่ อ่านนะโม ไป
โอ้สาธุอาจารย์
โอ้ไป ตายแล้วหมอด้วยโอเคนะหมอนะ ฝั่งลาว
มีโอกาสต้องมา สาธุครับอาจารย์ครับ
มา